Link95.5
You're listening to Link 95.5. Born to be hip Hip ตั้งแต่แรกเกิด
มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ น้องๆหน้าใหม่ศิลปินหน้าใหม่ชาวลพบุรีที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับในช่วงอยากเกิดลิงก์เปิดให้ที่ส่งเพลงเข้ามาทางอีเมล music@link955.net เนี่ยนะครับปรบมือต้อนรับหน่อยสำหรับน้อง เล็กดนตรีเทพแน่
<laughs>
<laughs> เอาสวัสดีคุณผู้ฟังชาวลิงก์นิดนึงครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสั้นไหมแนะนำตัวเองนิดนึง
ผม ชื่อเล็กดนตรีนะครับผม พิพัฒน์ช่างหล่อครับจริงๆ
ชื่อจริงฮะ
ที่เล็กดนตรีเทพมาจากผมอยู่สาขาดนตรีครับ
กำลังจะถามเลย
อ่า
นะครับ สำหรับน้องๆที่ไม่รู้เนี่ยดนตรีเทพก็คือ สาขาดนตรีของที่
<laughs> ราชภัฏเทพสตรีครับผม
นั่นเองนะฮะ <laughs> แต่พอตั้งว่าเล็กดนตรีเทพนี่ดูแบบ
ดูดีนะครับ
ดูรุ่นใหญ่มากครับเยี่ยมมากครับ
<laughs>
จริงๆพี่ยังไม่ได้ฟังเพลงนะครับเพลงที่เล็กส่งมานั่นก็คือเพลงที่ชื่อว่า
เส้นขนานครับผม
ครับผมเราก็เดี๋ยวเรามาฟังสดๆกันพร้อมคุณผู้ฟังชาวลิงก์เลยแต่เรามาพูดคุยกันก่อนเล็กเริ่ม ถามลึกๆเลยได้ไหม
ได้ได้ได้
เริ่มสนใจดนตรีหรือว่าเริ่มเล่นดนตรีเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่ม.6 ครับ
ม.6
อ่าฮะ
อุ้ยก็ไม่นานสิตอนนี้อายุเท่าไหร่
ไม่นานไม่นาน ตอนนี้22แล้วครับ
ใกล้ๆใหม่นิดนึง
ตอนนี้22แล้วครับผม
ลากมาเลยก็ได้
อ่าฮะ
<laughs> ตอนนี้22ม.6 ก็ตกประมาณ 4-5 ปีเท่านั้นเอง
<laughs> อ่าใช่ ใช่ครับ
นะครับจริงๆ ก่อนที่จะถึงม.6 เนี่ยก็คือไม่ได้เล่นดนตรีอะไรเลย
ไม่เล่นเลยครับเล่นกีฬามาตลอดอ่าฮะ
ก็ฟังเพลงทั่วไป อ่าฮะแล้วคิดยังไง
ก
แบบ
็
มาสนใจดนตรีครับ
พี่เขาชวนไปเล่นตอนแรกอะพี่ชวนไปเล่นที่ร้านก่อน
อือฮึ ครับ
ตัวเองก็เล่นไปลองเล่นอะไรมั่ง
โดยตำแหน่ง
กีตาร์มือกีตาร์อ่าฮะ
กีตาร์ ก็ถือว่าเร็วมากที่จะทำเพลงได้เร็วขนาดนี้อ่าฮะ
ครับผม <laughs> งงเลยว่าทำได้ไง
อ่าฮะตอนนี้เล็กอยู่ปีอะไรแล้วครับที่ราชภัฏเทพสตรี
ลองลอง จบเพิ่งจบปีนี้ครับผม
เพิ่งจบปีนี้
นะฮะ
นะครับก็ แล้วถามต่อหน่อย
อ่าฮะ
ผลงานที่เราส่งมาเนี่ยคือ เพลงที่ชื่อว่าเส้นขนาน
ครับผม
นะครับจริงๆเล็กไม่ได้เป็นคนร้องเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็จะเป็นใครร้องนะ
อืม เป็นน้องครับน้องที่โรงเรียนเก่าด้วยก็ที่สาขาด้วยเลย คบมานานมากคนนี้
เขาคือ
ชื่อ น้องโมครับดีเจโมนี่เอง
น้องโมหรือดีเจตองโมของเรานั่นเอง
<laughs> เอากินกันง่ายๆเลยครับ
ตอนนี้ดีเจอาจจะฟังอยู่ก็จะเป็นอารมณ์แบบคุณผู้ฟังลองนึกภาพถึง
อืม
มีคุณหนึ่งณรงค์วิทย์อะไรแบบนี้นะฮะที่ทำ Sleepless Society แล้วก็จะมีนักร้องคนนู้นคนนี้มาร้องให้เนี่ยนะฮะเป็นวิธีทำ อีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่ถนัดเรื่องร้องเพลงหรือเปล่า
ใช่ครับไม่ถนัด
นะฮะก็ใช้วิธีเดียวกันเล็กได้ก็คือเสนอผลงานด้านดนตรีมานะครับแล้วก็ให้ใครรู้จักมา ร้องให้ก็ได้แต่ ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเล็กเนี่ยใช้ดีเจสาวสวยของเราเป็นดีเจถือว่าเป็นคนที่มีชื่อดังพอสมควรในลพบุรีเนี่ยนะครับร้องให้เป็นที่เรียบร้อยนั่นคือดีเจแตงโมของเรานั่นเอง
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ กินง่ายๆครับ
ครับผมอ่ะฮะดนตรีที่เล็กถนัดที่สุดนี่คือกีตาร์ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหมเอ่ยแล้วก็เล่นตลอดมา
ก็เล่นพวกนี้เครื่องอื่นด้วย
เราเรียนภาคดนตรีนี่เราเรียนเอกอะไรครับ
เรียนเอกกีตาร์คลาสสิกครับ
ก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้พอสมควรเอามาพูดถึงเพลงเส้นขนานใช้วิธี
ครับผม
ทำยังไงบ้างเริ่มต้น
ผมแต่งจากท่อนฮุกก่อนครับ
ท่อนฮุกก่อนถูกต้องนี่คือหลักที่น้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้
อ่าฮะ อ่าฮะ
<laughs>
แล้วก็เริ่มจับใจความจากท่อนฮุกอะครับมาดำเนินเรื่องอีกทีหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ครับผม
อือฮึถูกต้องเฮ้ยใครสอนเนี่ย
ไม่รู้ว่า
มันรู้เลย
มาเอง
นี่เป็นทฤษฎีที่ถูกต้องสำหรับน้อง่
<laughs> เพลงนี้ผมแต่งมาตั้งแต อยู่ม.6 กันนะครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับถามมูได้เลย
พี่แนะนำนิดนึงนี่เป็นวิธีที่
อ่าฮะ
หลายๆวงอาจจะยังไม่รู้ก็คือเราควรจะแต่งจากท่อนฮุกก่อนแล้วเราค่อยไปขยายใจความสำคัญในท่อนอื่นที่หลังนะฮะนี่คือสูตรที่ถูกต้องของการแต่งเพลง แล้วเรื่องดนตรี ได้เนื้อมาละ
ก็ ในเรื่องมาก็เริ่มตอนแรกยังเก็บเพลงจังหวะไว้ก่อนเข้ากุไปเลยตั้งแต่ม.6
ครับ
เก็บมาสัก2-3 ปีได้
อืม
ได้มาเรียนดนตรีก็เลยแบบทำโปรแกรมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อัดนู่นอัดนี่ได้บอกอ่ะก็ลองมาทำดูสิ มันจะเป็นยังไง
ก็คือใช้คอมพิวเตอร์ทุกชิ้น
อ่าฮะ
ต้องยกเว้นกีตาร์หรือเปล่า
ยกเว้นกีตาร์อย่างเดียวครับที่เหลือหมดเลยทำแซมหมด
ว่าแล้ว ก็ได้เป็นเพลงเส้นขนานออกมา
อือหือ
อยากฟังละ แต่เดี๋ยวก่อน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพวกชาวลิงเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันนะฮะเดี๋ยวคุยกับเขาก่อนเพราะว่าเขามาได้พักเหนื่อยแล้วยังครับเนี่ย
ก็ดิ่งมานี่เลยครับ
<laughs> พูดถึงแนวเพลงดีกว่าเพลงเส้นขนานเนี่ยแนวเพลง มันบอก ได้ถึงแนวอะไร
เกี่ยวกับความรักครับ ที่
อืม
ยังไงอะที่แบบ ไม่ได้รักกันแต่ว่าจะคู่กันไปอย่างเงี้ยตลอด
อืม
อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือจะอย่างเงี้ยแต่มันบอกกันไม่ได้
อืม มันก็คือเป็นเส้นขนานใช้ symbolic ใช้ กิมมิคเปรียบเทียบ
อ่าฮะใช่ครับ
นะครับ อ๋อมันก็คือไม่มีทางมาบรรจบกัน
ใช่ครับ
นั่นเองแต่มันก็คือเพลงบวกใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ในเนื้อเพลงนี้มันก็จะมีความรู้สึกดีๆ
ขอแค่คู่กันไปดีกว่า อ่าฮะ
ก็แต่พอเพียง
ใช่ใช่ครับใช่
<laughs> เกี่ยวป่ะเนี่ย <laughs> อ่ะ เป็นดนตรีเป็นป๊อปใช่ไหมเมื่อกี้เราพูดถึงเนื้อหาไปละเป็นป๊อปร็อก
ป๊อปเป็นป๊อปล็อกครับออกล็อกนิดๆอือฮึ
นะฮะอยากฟังเสียงน้องโบละเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เล็กทิ้งท้ายไว้ดีกว่าสำหรับ
<laughs>
ฝากผลงานละกัน
ครับผมก็
นะครับ
ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็จะมีเพลงต่อไปมาอีกเรื่อยๆครับตอนนี้ยังทำดนตรียังไม่เสร็จยังไม่ว่างทำครับผม
เยี่ยมมากเพราะว่ามันจบใหม่ๆด้วยใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าฮะรับรอง <laughs> เดี๋ยวเราได้ฟังแน่นอนเอาฝากถึงเพื่อนๆหน่อยที่อยากส่งเข้ามาในอยากเกิดลิงก์เปิดให้
ส่วนเพื่อนๆคนใดครับวงไหนที่มีเพลงนะครับผมก็แนะนำมาได้ที่คลื่นนี้นะครับผม
ลิงก์ 95.5
ลิงก์ 95.5 ครับ โดยพี่หน่องครับผมเขา
อ่า การันตีแน่นอน
ครับการันตีความเยี่ยมแน่นอนอยู่แล้วครับผม
ครับผมเสริมนิดนึงก็คือส่งเข้ามาได้ทุกคนนะครับพี่หน่องได้ฟังในทุกๆเพลงแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณ เล็กดนตรีเทพมากๆนะครับดนตรีเทพสตรีราชภัฏเทพสตรีของเราเนี่ยนะครับใครมี งานที่อยากจะส่งมาแบบเล็กเนี่ยนะครับก็ส่งเข้ามาได้ไม่จำเป็นต้องร้องเองนะครับก็ใช้วิธี แต่งเพลงแล้วก็ให้คนอื่นร้องก็ได้ถ้าเราถนัดยังไงแล้วก็ส่งมาอย่างนั้นนะฮะเราไปฟังเสียงจากดีเจแตงโมของเราด้วยผลงานการ produce จากเล็กดนตรีเทพครับวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วว่าหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกในซิงเกิลต่อๆไปนะครับขอบคุณเล็กดนตรีเทพมากๆครับ
ครับผม <laughs> ครับผมครับ
ครับ ลองฟังกันดูเดี๋ยวเบรกหน้ามาเจอกันกับ อยากเกิดลิงก์เปิดให้ในช่วงของศิลปินน้องใหม่คนต่อๆไป ครับ
เธอกับฉัน เรามันคนละทางคงไม่มีวัน ได้พบกัน อาจเหมือน เส้นชะตาขีดไว้ให้คู่กันไปแต่ไม่ได้เป็นคนรัก ถึงแม้เราไม่ได้รักกันแต่ฉันต้องรักเธอก็เพราะเข้าใจ และรู้ตัวดี อาจเป็นเพียงเส้นขนาน ของใจ เธอ แม้ไม่ได้เจอไม่ได้รักกัน แต่จะเป็นอย่างนี้ รักเธอ ไม่หวั่น ไม่มีทางจะบรรจบกัน แต่จะคู่กันไปทุกวันตลอดกาล